เอาครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะ
เย็นวันนี้ แม่เวลิน
เอามื้อนี้มาติดตาม
พอดีเลยพ่อบ่ต้องนับเลย
รับชมรับฟังเนาะครับ บรรยากาศอยู่ที่วังจอกหลอกเนาะ อ่าวันนี้ต่องวดครับ
เข้ามาเนอะ
เนาะต่องวด อ่าเป็นงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวใด รอติดตามรับชมรับฟังอย่าพลาดครับ เนาะเข้าไป เบิ่งนำกันว่า อาจจะได้ตัวใด ฝากพี่น้องเนาะ แต่อย่าพลาดครับผม
มา รักษาตัวตนผู้ข้า ขอการระบัดนี้ขออัญเชิญเจ้าข้า สราสังสาเส นังสะพันธุงดรินทังนุภาโว สัทธารักขตุ นติ เรตบานาเมตาอังสเมตาภาทาน ตา อวิคิตจิตาปริตังภาตันตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตริเค วิมา เน ทีเปราเทจักขเมตรุวนาคอาเนเคอาบัทุมอิเค เต ภูมาจยันตุเทวาทรทรวิสเมยักขคันทัพนา คา ติทันตาสันติเกดังมุนิตรวจนังเสทโว เมสุนันตุ ธรรมสวนการโรอาจัมปทันตา ธรรมสวนการโรอาจัมปทันตาธรรมสวนการโร อาจัมป ทันตา สาธุสาธุนะผู้ข้า รัตนานุเจ้าข้าปู่ ปู่พ่อแก่ ในวันที่ สองเดือน
พฤษภาคม
ขอเลขผาดนาทีเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง ขอเลขท้ายสองตัวเลขอะไรสองตัว
เลขเลขล่างสองตัว
เลขล่างเน้อปู่ไอ ออกในวัน
ที่สอง
ที่สองตรงกับวันอังคาร แม่นบ่
ครับ
ขอเลขผาดานาทีเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งที่จะออกวันที่สอง ตรงกับวันอังคารเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าข้าปู่เอ้ยจงมาเปิดเนอะ เปิดขุมทรัพย์แม่ธรณีพระแม่คงคา ปู่พญานาคราชปู่พญานาคาปู่พญานาโคปู่ปู่พญานาคัง ขอจงมาเปิดขุมทรัพย์แม่ธรณีให้แก่ผู้ข้าทั้งหลาย ที่มาวันนี้ ต้องการ
เลขเด็ด ต้องการรวย
ที่มาวันนี้ต้องการ
อืม เลขผาบอกปูเลขผาและนาทีบอก
เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ที่มาวันนี้มีความประสงค์ต้องการ
อืม
อืม
อยากได้โชคลาภแล้วปู
เอาเดาตอบกันไปหมด
เอาต้องการนั้นฉันวะ
ต้องการกุญแจสามดอกเปิดขุมทรัพย์ธรณีให้ผู้ข้า
โอ
และกุญแจ้เปิดคลังสมบัติที่
โอ้กุญแจ
เคยเห็นบ่ถ้าบ่ไปเปิดกุญแจมันบ่ได้ตัว
โอ้ลูกหลานบ่รู้จักกับปูเอ้ย
ไปเปิดกุญแจเด้อปู่เอ้ย อืม ไปเปิดไขเปิดประตูเนอะอ่าเปิดคลังสมบัติ
โอ
อืม
้
เอากุญแจเนาะปูเนาะ
เปิดกุญแจเปิดขอกุญแจปู่เปิดเนอะเจ้าข้าเอ้ยนิมนต์นิมนต์พุทโธพุทโธ
เอา
พุทโธพุทโธสัมมาอรหังพระพุทโธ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  นิมนต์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 แล้ว มาพูดพูดนะพูดนะมาพูดนะมามามาพูดนะคุณนะมาไปพูดนะพมาพูดนะ
ม่วนเด้อปูเด้อ โอ้ที่มาแหกเทระบาดนี่เนาะ
โอ้มาแหะ
อ๋อปูม่วนม่วนม่วนปูปู โอ้ปูอย่าปูอย่างน้อยที่มาแหกเทระบาดนี่
โอ้
โอ้ปู่ฤาษีโอ้สาธุสาธุ
ลงเขาแล้วบ่ปู
โอ้ยลูกหลานบ่รู้
ทานี่ปูมาหลาย โอ
อืม
้
อืม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วลูกหลานรอคอยทั้งประเทศได้ปูเด้อ
อืม
เนาะ โอ้ลูกหลานบูจักอยู่เนาะว่าจะได้มาขอกุญแจ
อืม
เนาะจะได้เปิดข้างสมบัติให้หลังรัวรัวลงมาเลยเด้อปูเด้อ เปิดออกแล้ว
ปู่ฤาษี
โอ้กลับมาแล้วพี่น้อง
มาจากถ้ำเนาะปู
เออเออเออ
ปูนัดปั้นพระเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะ
น้ำค่อยๆค่อยๆ
โอ
เดี๋ยวทาน้ำจักบาทก็ปู
้ เอาใจเย็นปู
อ่า
อืม นั่งสับลาบอยู่นี่กัน
คือนั่ง
หาปูแล้ว
อะไรล่ะทราบทราบ
เออ
เออ
สาดลาบ
นั่งสับลาบอยู่
ปั้นไก่เว้ยทราบ
<laughs> หาความหวังเนาะ
ปู
น้ำ
ปู
น้ำ
เอ
น้ำต้มใบเตยปุ๊
อ
หืม
ใบเตย
ใบเตยจ้ะ
โอ้
เปิดแล้ว
หอม
ไอ้ล่ะ
ปูเปิด
หอม
เนี่ยโดด
แล้วกินเลยดื่มเลยปู
เปิดเลยปู
โอ้
ยกเลยเป็นขวด
แน่พูดว่ามี
ยกเลย
ยกเป็นบ่เนาะบ่
อันนี้
ค่ะ
เอากินแก้วบ่
เห็นเขาว่ากัน
เออไม่ใช่แก้วดำ
ดำดำ
ดำอ่า
เออ
เขาว่าดำดำ
ดำ ดำเลย
ตั้งตั้ง
จ้ะ
โอ้
อืม
ไปโดน
ไปด่วนได้ดิปู
ไปไกล
ลูกหลานเพิ่นคิดฮอดว่าซั่น
โอ้
อืม
เออ
มิดซีรีว่าซั่นล่ะ
มีสิ
<laughs>
บอกว่าจะไป
อืม
คราวเดียวตัว
ไปข้าวเดียว
อืมโอ้ยมันก็โดดพวดดอกลูกปูเว้ย
อืม
เนาะ นี่นะมาฝากว่าล่ะปู
เป็นอย่างล่ะฮูฮะฮูฮะ
ว่า
มันอยากมา
อืมอืม
แล่นมาตลอดเลยปู
เจ้าของที่ละ
เออ
เจ้าของที่มาสั่นเด้มาเองว่า
ปูเอ้ย
เออเออ
กระตังกระตังตัง
อืม
ไปไปก่อนแป๊บนึง
อืม
ไปไปเอาไป
อืม
มักจะตังอืม
ปูพญานาคเพิ่นปูสิสุโธเพิ่นมาให้โค้งสุดท้ายละเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดแม่ปู
โอ้ บอกไปไปไปบอกเขาซะก่อน
มาพี่
อ
อืมื
ม ลูกหลานก็บ่
ปู่อยากพักเลยอยากอยู่
โอ้
บอกแล้วตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
มันอยู่นั่นแหละตั้งแต่ต้น
โอ
มันอ้ยู่แล้ว
นั้น
ยก็แม่นอยู่ล่ะปูเอ้
เนาะปู
จะไปคำควรอะไรอีกปู่ยังบอกว่าไม่ต้องไปใช้อยู่เนี่ยนะเอานี่นะ
ย <laughs> เออ เออแม่น
ย้ำแล้วก็ย้ำอีกบอกแล้วก็บอกอีก
อืมอยู่นี่แหละเนาะปู
เอ่อโอ้
นี่นะอืม กุญแจมีกี่ดอกก็อยู่นี่นะ
อ
อืมื
ม
ก็บอกฝัง
อืม
ยัง
โอ้
เอาเอาเอาคงอะไรคงสุดท้ายคงอะไรฟันฟันฟันธงอะไรก็ว่า
<laughs> อ้าว เอาหาผู้เพิ่นให้ผู้อ่าให้บนผู้หนึ่งให้ล่างเนาะ
อืม ปู่ก็บอกว่ามันอยู่นี่แหละมันบอกไปใส่เลยนี่นี่ยังบอก
มันอยู่นี่ อื มอยู่คือเก่าอีกแล้วบ่ปู
อืม
อืม มา
ยังเหรอลูก
เอางวดนี้
เขียนเขียน
สิเขียนเองมันขั้นเขียวแล้วบัดนี้
มาขอใหม่เด้อปู่เด้อ มาขอใหม่เอาเข่งๆเลยเด้อปู่เด้อ
สิเขียนอีก หาเปิด
เขียนนะเขียนนะเขียน
ด่าไม่ได้นะปูให้เขียนฮะให้เขียนบ่ปู
ปู่บอกเขียนมันผิดตัว
ฮะหามาซะนะ
โอ้
อะไรแอดมินจะเขียน
พูดละแขนจะคัก
อืม
อันไหนปู
เขียน
จ้า เขียนว่า
เขียน
จ้าปู
เห็นมั้ย
เขียนมาได้ละปู
เส้นไหนของปู่ สาม
คือตัวน้อยแต่บัดนี้ปู
อืม
สาม
อืม
เอาไว้จังไดล่ะปูบัดนี้ว่าสาม
อืม ไปใช้กับไว้หลด
สาม
อืม วงกลมเนอะ
ปาดโทษวงเลยบ่ปู
วงกลมเลย
อืมวงเลยตัว
โอ้มาบาดเด็ดขาดเลยบาด
บ่เด็ดขาดวง เอาวง
อืม แล้วก็ตัวนี้
ยังไงปู
นี่
สี่
อ่ะ
เอาไว้ทึ่งๆนี่บ่ปู
บ่ลงต่ำลงมา
ต่ำลงมาสี่
อืมอืม
เอา
อืมแล้วมาอยู่ฝั่งทางนี้ ตัวที่ยืนเบ้านะบักเจ็ดวันนี่นะอ่านี่
โอ
อ
ใส่นี่ยังบอก
้
ื
เบ้าอยู่นั่น
ม
โอ้นี่
โอ้เจ็ดวัน
อืม
ฮะ
อืม อืมจำได้บ่วงกลมบักซีนี่นี่
โอ้วงกลมบักซี่พร้อม
อืมอืม
วงกลมบักสี่
วงกลมบักซีนี่อืม
สี่พร้อมเอาปูเอาเป็นปู
อืมอืม อืม
ถึงจะมาปู
แต่บักนี้มันอยากฟังน
ใครอยากฟัง
หืม
ำบักอันนี้
หู มาคุ
บักอันนี้มันอยากฟัง
เอา
หูก็อยากฟังนะปู
นำ
เอาก็อยากฟังเมื่อละปัว
หลายกว่า
อืม
เออ
อืม
หลายหูอยู่นี่
อืมอืม
เออ
ปู
มันอยากฟังนำอยู่
โอ้
อืม
ก็อยากฟังเลย
รู้จักบ่บักนี่มันอยากฟังนำอยู่
อืมอืม
เอาเขียนบักอันนี้นะ
เขียนอีก อืม
หืม
หู
เขียนบักอันนี้นะบักหูเนี่ย
ห่วย มันเป็นจังไดล่ะบาดเดี๋ยวปักนี่
อืม
หอยเห็บบ่ปูหืม
ห้า
หืม
อืม
ห้า
อืม
หูหา
อืม
หาอะไรเพิ่มผิดนะปูเอาห้าเอาตรงนี้
อืมอืม เอาเอาเสมอกับบักสามนั่นเนอะ
นี่
อืม
นะ
เอาเสมอกับบักสาม
เอาเสมอกันกับบักสาม
เอาเสมอกับสามเดี๋ยวแต่ช่วยสรุปให้ได้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี นะเขียนไปได้ปูก่อนเอาสรุปเอ้ยกับ
วงกลมเลยเนี่ยนี่
วงกลมอะไรปู
เอาคู่กันบ่ปู
อืมอืมบักอันนี้ละวงกลม
กับสามนี่บ่ปู
อืม
คู่กันกับสาม
อืมอืม
เอานี่เป็นจังซี่บ่ปู
อย่างนอกบาทเนี่ย
อืมแม่นแล้วบ่ปู
เอา
หืม
หืม
อยู่เทิงนี่ทั้งไตเลยนั่นปูน่ะ
หืม
อยู่ทั้งเทิงนี่ทั้งไตเลยทั้งเทิง
เทิง
โอ้ทั้งเทิง
บน
โอ้โอ้อยู่เทิงเลี่ยงกันสามสี่ห้าไปสิปูปู
หืม
ห้าสามสี่ไปสิ
มันมีเลขสี่ตัวอยู่ในปูบาทเนี่ย
มีเลขสี่ตัวบ่นี่ปู
ว่ากันยังบอกว่าบักสามกับบักหูนี่มันอยู่คู่กัน
บักสามกับบักหู
ถามว่าบักหูกับบัก
อยู่คู่กัน
อืม อืม
สามกับหูอยู่คู่กัน
อืม
อืม ถ้าเอาบักเจ็ดวันนี่ไปใส่มันก็ได้เทิงแล้วตัวนั้น
โอ
โอ้้บ่เห็นบอกบักเจ็ดวันนี่ อืม
อืม
ถ้าเอา อันนี้มันอะไรอย่างนี้ที
อ่า
สี่
เออ
สี่
เอามาใส่บักเจ็ดวันนี่ ก็อยู่ข้างล่าง
โอ
โอ
อื้
ย ก็ยั
้
ม
งเที่ยวก่อนนั้นจำได้ป่ะนะ
นี่สนุกนะปู
อื
อืม
ม
บางแล้วไปแล้วนี่
อืมครับผม
หืมบางแล้วไปนี่
โอ้คักปู
โอ้สูตรเนี่ยหูหนาอยู่
อืม นั่นนั่น
ใช่ไหมสูตรเจ้าของนี่ก็น่าจะแกล้งหรอกกำลังหอน
เลข ตังตังเลขตังอุอะอุอะอุอากะสะอุอากะสะเลขะยันตังอุอากะสะผูกมัดผูกอยู่ผูกจิตผูกใจผูกจังทุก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 ถือคักคัก
ถือคักคัก
หรือ
ฮูลูฮูลูถูคักคัก
อืมสาธ
อืมสาธุสาธุ
ุ อ๋อมาแล้วบัด
อ่าพี่น้อง
แอดเข้าใจแล้วแอดจะเขียนให้
อืม
อ่าเนาะเอา
ดู
มันได้มาอย่างนี้เลยนี่
นี่จะสั่นละพี่น้องเนาะ
เออนี่เสร็จแล้ว
ฮะ
อืมเอาแคปหน้าจอครับ
ทำไมลายคุมยุมไว้
อืม
อืม
ทั่วผู้ได้เขียนนี่
อ่าตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีมานำกัน
เออแอดเขียน งาม
อืม
ครับ